เว้าให้ฟังก็ดูเว้าให้ฟังก็ดู
อืม ก็
มีคนทึกบ่
มีคนถืกแหละถืกหลายแต่
เออ
งวดเมื่อวานเมื่อก่อนนั่นก็คนก็ถืกหลายอยู่เด้
บ้านเจ้าหะ
อืม อันมันทางมีหวยใต้ดินนำเนาะ
อืม อืม
ซื้อหวยใต้ดินนำนะ ซื้อหวยใต้ดิน หนักส่วนมากก็มีแต่อันนี่ล่ะ
อืม
ลอตเตอรี่ก็บ่ปานใดนะ
อันเลขที่เขาว่าอันถึงหันเอามาแต่ไส
เอามาแต่กรุงเทพ
เอา
ลูกหลานโทรมาแต่กรุงเทพ
สร้างว่า อันเลขอันนี้นะคือเขาเอาให้บอก
อืม
มีคนเอาให้ว่าจะ
มีคนเอาให้
โอ้ มีคนเอาให้
อืม
เขาให้มาจากงวดแล้ว
สองงวด
ที่เขาให้มานะ
อืม อันเว้าบ่ได้แล้วซุมอันซุมคุณแม่มันบ่มักซื้อคือเขา
โอ้มันหักมีคนมักซื้ออยู่หันละบัดนี้
อืม อืม ร้อยซื้อนำเขาถือเทื่อละ5 บาทเทื่อละ10 บาทอยู่จังซี่แหละ
เลขอันนี้หันเลขฝัน
เขาว่าฝัน ฝันนั่นล่ะ
บอก
ลางเทื่อก็เด็กน้อยบอก
นี่เด็กน้อยบอกก็มีบอก
อืม
มีคนทึกเนาะ
อืมถืออยู่
อืม
ถือแทบคู่งวดละวะหักเทื่อน้อยเทื่อหลาย
อืม
ลางเทื่อจังซี่ก็
อืม
โอ้ยเทื่อว่างอัน2332นั่นเทื่อมันเข้าคักนะ
ฮะ
โอ้เทื่อ2332นั่นนางมันถือคักคนนะ
2332
อืมงวดนั้น
มีคนถือคักเลยแม่นบ่
อืม
บ้านเจ้าหะ
อืมผู้ละ 20,000
ถือสูงสุดเท่าไหร่
ผู้ละ20,000ผู้ละ30,000ก็มี
ป้า ซื้อหลายแท้สะอ่อน
อ่า
โอ้
จักสัจะอ่อนให้หยังเพิ่นซื้อบ่แม่นเบิดน้อย
สะอ่อน มันดวงเขาหวะคันคนมีดวง
ผู้ละ 2,000 3,000พุ่นเขาถือซื้อนั่น
ดวงเขาเด้อมันจังใดได้เท่าใดก็ได้คันเราบ่มีดวงมันละสิได้ติ
อ่า อืม นี่ก็มีดวง5 บาทนี่แหละ5 บาท10 บาทนี่แหละซุมแม่
ฮะ
ซุมแม่ก็ได้5 บาท10 บาทนี่แหละ
เออ เจ้าหะ ดวงเฮาได้5 บาทกับ10 บาทนี่ล่ะบัดติ
อืม
ดวงเขาหันได้หลายกว่าเฮาล่ะบัดติ
อืม ได้ส่ำใดก็เอาซื้อเบิดก็บ่หลาย
อืม ถือทุกงวดว่าติคนแถวนั้น
เออ ถือคู่งวดได้ลูกเอ้ยอันมื้อวานมื้อก่อนวันที่ นี่ก็ถือ
ฮะ
อยู่88บ่เลขออกวันมื้อนั้น
อืม 81
อืมเออนั่นแหละ
บางยานนี่งวดบางหันได้นี่
เอองวดบางหนึ่งหั่นแหละนี่วันมื้อก่อน
อ๋อจ้ะ
วันมื้อก่อนนั่น
เออมีคนโชคดี
เออ ก็ถือ
อ่า
หลายหักบ่แม่นผู้ละหลายนะ ผู้ละ 3,000 4,000ผู้ละ8,000ไปนี่นะ
เออ อืม เพิ่นไปหยัง
เติมโทรศัพท์
โอ้สวยแท้อัน สวยอยู่เด้อล่ะ
โอ้มาว่าสิบ่งอลูกอันนี้ก็งอปานนี้แหละ
โอ้ดัดผมอันนั้น
แม่ไม่รู้
ดัดผมอันเดี่ยว
งออยู่ งามอยู่
ให้เวลาโทรให้แม่แน่แม่ไปเติมเงินบ่มีมองเติม
ถาม เอ๊ะจะฟ้าวใหญ่
เออโทรอันให้พ่อใหญ่มารับ
เฮาค่อยอันนั้น จะฟ้าวเด้อ จะได้คือว่าถือกระดกกระเด ฮะ
ถือตัวเขาเจ้าซื้อ
ฮะ
เขาเจ้าซื้อเพิ่นก็ถือนั่นแหละ
โอ้เอาเลขมาแต่ไสเห็นเนาะ
เลขเขาเจ้าโทรมาแต่กรุงเทพ
อันเลขอันนี้ค่ะ
ลูกหลานผู้ลางคนก็ ฝันก็ยังว่าเขาฝัน
โอ้ส่วนมากเป็นเลขฝัน
อืมเป็นเลขฝัน
อืม แสดงว่าฝันเป็นคนฝันแม่นตัวซั่นน่ะ
อ่า
เขาฝันแม่นตัว
อ่า
22บ่เขาได้คือได้สามตัว
โอ้ได้2332นั่นแหละนางเอ้ย อืม
32ก็งวดพุนได้
อืม
งวดนี้มัน22บ่แม่นบ่
อืม แล้วงวดเทื่อเขาถือหลายนั่นแหละตัวนั่นแหละ
32ค่ะ
เออ
อ๋อ งวดนี้เขาถืออีกอยู่บ่
ถืออยู่
คนที่ซื้อค่ะ
อืม
ถืออีกบ่อะลุก
ถืออีกเขาบ่ถือหลายถือ8,000
ฮะ โอ้ถืองวด
แต่ว่าผมอันคุณแม่นี่หักสิบ่พื้นง่ายเด้ซาอันดัดนี่สิบ่พื้นง่ายปานใดเด้
บ่
จนมันยาวแล้วนั่นยาวคือจังอันลูกตัด้มื้อเช้าเลย
โอ ข้อยนึกว่ามันสิบ่หยิกมันหยิกอยู่ตัวนี่
เออ
เนาะ
ก็ยาวจนปานนั้นแหละ
มันก็หยิกอยู่เนาะคุณยายเนาะ
อืม
เนาะ
นี่
ถูกทุกงวดว่าติ
มาสิอยากถือแท้แล้วเบิ่งเขาซื้อบ่มันเบิดน้อย
ฮะ เลขเอามาแต่ไส
ๆซื้อบ่มันเบิดน้อยๆ
บ่เขาเอามาแต่ไสเลขอันนี้ฟังเด้อ
แต่กรุงเทพก็ยังว่าเลขฝันเลข
เลขอันนี้น่ะ อ๋อบ่
เลขเขาฝันเขาก็โทรบอกแม่
อืมที่บ้านสุเจ้าบ่อันนี้นะ
อืม
เขาไปทำงานกรุงเทพบ่
อืมทำงานกรุงเทพ
เจ้าของบ่ได้เอาน้ำเขาบ่
บ่ แม่ซื้อถือ5 บาทกันยังว่า
บ่อันเอาน้ำไผหาบาทน่ะ
เอาน้ำแม่ก้อม แม่ก้อมถึง10 บาท
แม่กอมเอามาแต่ไส
อืมแม่ก้อมก็ได้ยินน้ำกันนั่นแหละ
เอามาให้เขานี่บ่ โอ้ได้ยินน้ำเขา
อืมยินน้ำเขา
เดี๋ยวเขาให้มาคู่งวดอยู่
มาอยู่มันหักบ่คิว
ฮะ
ลางเทื่อกับเขาลางเทื่อกับบ่เขา
อันนี้นะ
อืม
แต่ว่าหาส่วนมากทึกบ่
อืม เนาะแม่บ่นอันบ้านเฮาถึกเลขดีแท้เนาะอัน
บอกให้ฟังได้บ้านสุเจ้าคือว่าถึกเลย
เออถือเลขดีอยู่เขาจุ่มเขา
อืมถึกเลขดีอันเทื่อ3223นั่นเนาะแฮงถือคัก
เออเขาวันนี้ก็ถือแขกเขาประหลัดนั่น
ฮะ
อืมเขาอารัดก็ถือแท้
ถือเออถือประจำโอ้เสียดายแต่บ่ได้ดัดให้นี่ เอาเบอร์โทรมาเด้อลูกมาให้ยายนี่เขียนใส่นี่
อืม จ้า สิเอาสิ
เขาอารัดก็ถือดีแท้บางหนึงหันถือผู้ละเท่าใด
อืม
เอาเรื่องเลขให้ฟังนะ
ก็ฮึ 8,000
แล้วว่ามีคนถือ
เออเว้า
บ่
เออถือดุเลขนะเขาเอามาจากอุดร
เขาเอามาแต่ไสเลข เอามาแต่ไสก็อุดร
อุดร
ตอน
เลขค่ะ
อืม
อื
เขามาจากอุดร
มบ่
ถือดุเลขอันเขาบวงสรวงงวดหนึ่งก็ได้
เลข
เขาบวงสรวงอยู่วัดเขา
เลข อัน
อืม
ก็โทรลงมาอืมเขามีคนบ้านบัวน่ะขึ้นไปเอาเมียอยู่พุ้น
นี้นะ อืม
ก็เขาสิถูกดุนั่น
ก็
เออ
อุดรน่ะ
ฝันนั่นล่ะอันดวงบวงสรวงนั่นฝันนั่นล่ะเขาฝันนั่นล่ะ
อืม อืม
อืม บอก
อืม
เขาฝัน
อืม
ฝันเอออันเขาบวงสรวงนั่นฝันนั่นล่ะ
ฝัน อืม
อ๋อ
เอ๊ะแม่ต่วยไปดัดค่อยบ่ได้ดัดผมจักเทื่อบ่มีผู้สิเฮ็ดจังสีสร้างนั่น
อันบวงสรวงนี่เขาบอกบอกเขาฝันแล้วก็ได้เลขนั้นบอกเขาฝันเองบอก
เออเขาก็เลยโทรมาอืม
อื ม
คนที่ซื้อนี่ถือประจำบ่นี่
ถูกประจำแล้วแต่เออแล้วแต่เขาผู้ที่ถูกซื้อหน่อยบางอย่างนี่เขาก็ซื้อหน่อยบางที่แรกๆก็ถูกผู้ละหลายอยู่แล้วเนาะ
คนนี้นะ โอ
แม่อีแมง้มาว่า20,000พุ่นเด้เนาะงวดบางนึงค่ะ
เออ 20,000 30,000 พู้นแหล้ว
อืมแสดงว่าซื้ออัน
อารัดก็10,000มื้อนั้นก็ 8,000
แสดงว่าถือประจำอยู่หันว่าจะสะ
อืม ถูกดุ
นางอารัดก็ถึก 8,000ก็ได้
อืม
อันมีแต่
แจกเขา เฮ็ดบุญเลยแหละเราก็ได้
เออถูกหมื่นนั่นแจกข้าวมื้อวันมื้อก่อนนั่นวันที่1ที่วันที่16บ่ของยานี่
อืม
หรือวันที่31เด้
อืม
เออวันที่1ของยาน่ะถูก 5-6,000แม่เขาอีแปะก็ถูก
อืม อืม
อีแดงนั่นก็เออ
จ้า
ถูกเรื่อยเขาหากบ่ได้ถูกบ่มีผู้ใจใหญ่นั่นนะอันทางเขานั่นถูกเป็นแสน2แสนบ่ได้ทางอุดรน่ะ
ซื้อแต่ อืม
บ่
อืม ทางนี้นั่น เขาซื้อตามเงินเนาะแม่ต่วยเนาะ
อืม
อืม
อืมแต่ว่าเขาหักซื้อคู่งวด
แม่นบ่
อืม
ซื้อคู่งวด
เออแม่ต่วยคือเฮ็ดคักแท้สร้างตามขึ้นตามขึ้นพี่มาเบิ่งในโทรทัศน์พี่ในโทรศัพท์พี่บ้านนี่
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งดอกงามแท้
อืมงามแท้ถ่ายให้เบิ่ง
อืมงาม
อืม
น่ะสวยแท้
เอื้อยก็นอนแล้วให้เรานอนโลดไปบอกลาวแล้วคันรถมาน้องสิเมื่อเด้อป้าเนาะจ้าจ้าเพิ่นว่า
บ่ เออ
เออโอเคมารับได้เลยโอเคเพิ่นว่า
อย่าลืมเด้อถ้าเขาอันมีเลขตัวดีก็โทรมาให้เนี่ย
เออ
เธออยากซื้อนำ
เออเอาเบอร์โทรเจ้าแล้วค่อยสิมาดัดอยู่ค่อยบ่ได้ดัดนี่
เนาะ บอก
มันอยากดัดอยู่เด้ผมนี่เขียนชื่ออีนางลงพร้อมเด้ออันนี้ของพ่อคุณใหญ่
จ้า จ้าจ้าเดี๋ยวสิเขียนให้
ก็ได้เลขก็สิโทรมาบอก
อย่าลืมบอกลูกบอกหลานได้เอ็ดผมให้สวยๆแล้วอย่าลืมเด้อ แม่นอยู่บ่ยายพ่อเอิญเจ้ายายบ่
โอ้ย
บ่ยายล่ะเอิ้นเอื้อยก็ได้เอิ้นป้าก็ได้เอิ้นคุณแม่
เอิ้นยายเอิ้นคุณแม่ไปโลดคุณแม่แฮ่งอยากให้เอิ้น
ให้เอิญว่าจังไดจังถูกต้อง
เอิ้นคุณแม่เอิ้นยายยายก็ภูมิใจเบิด
เอิ้นแม่แม่
จะให้เอิญจังไดบางเธอยานบ่ถูกรถเอิญไปสิน
บ้า
เออว่าพื้นอันเรายังบ่ทันเฒ่าดอกอันนั้นว่า
ะ
คุณแม่เนี่ยนะไปไสก็มีแต่คุณแม่
พื้นยายนี่เฒ่าแล้ว
เดี๋ยวได้ถามในงวดนี้งวดนี้เขาให้ตัวเลขมาแล้วบ่
แบบว่าบอกว่าคุณแม่เอามาให้ยาย
บ่ทันได้ให้ดอกหม้อเลขสิออกพุ่นเด้
บ่
เออหม้อเลขสิออกพุ่น
อย่าลืมเว้าสู่ฟังเด้อ
บ่ยากดอก
เด้อ
คันได้เบอร์โทรแล้วก็สิโทรมา
โทรมาเฮ็ดผมเนาะ
เออโทรมาเฮ็ดผมก็สิบอก
เธอว่าอันมีโชคมีลาภก็เอิมอันเอาโชคมาให้ก็ว่าบอกสินะ
เออแม่นหั่นแหละ งามใช่แม่ตัวยเจ้าเห็นแล้วบ่ในโทรศัพท์นางถ่ายรูปให้เบิ่งนั่น
เห็นนะ
โอ้ยแม่กอมเราก็สิอยากมาดัดแล้วบาดนี้
ห่วย
อันทางอัน
คันแม่นอันนั้นมาน้ำกันนั่นแหละมื้อนี้
ทางนุช ทางเอ้ยนุชนั่นว่าเอานางเกะมานำเด้อเพิ่นว่า
คันแม่นมาก็สิได้ดัดผู้เดียวเท่านี้แหละมื้อนี้
ได้ดัดผู้เดียวแหละ
ครอบบ่มีน้ำยา
อ้าวคุณยาย หนาวแท้อันนี้
อืม
ไข่ขึ้นจังน้อยแล้วล่ะวะ
เออ
ว่าหันรถดาวเราได้ใส่เสื้อแขนยาวเฮ็ดผมมื้อนี้ปู้พิลึกแล้วเนาะคุณยายเนาะ
แม่นแหละ แม่น
อย่าลืมเด้อมื้อนี้เด้อจะได้ก็ได้
อืม
จะได้ก็อย่าลืมนะ
ซองเบอร์บ่ลูกอันนี้
เอากระเจ้าว่า
อืม
อันนี้นี่นะหนูอันนี้เจ้าว่าของไผอันนี้
อ๋อพ่อเมียนอันนี้ใช่ไหมเออเออ
นั่นล่ะพ่อเมียนเจ้าอันนี้นะ
อืมอืมแม่นหั่นแหละเออตัง
ตั้ง อันนี้ อย่าลืมนะคะ
มันเห็นหุงอยู่บ่อืม
แล้วจังไงจังอยากได้เลข
อืม
เอากระเป๋าเพื่อไว้เธอลูกหลาน
เรา เออเรา
เธอลูกหลานโชคดีเฮ็ดจังได
แม่นหั่นแหละอืม
แม่นอยู่แหละเนาะ
เราเออ
ให้ลูกหลาน
อัน
มีโชคมีลาภ
เขาผัดซื้อ หลายเด้นี่ที่เฮาผัดซื้อดำหาดำสิบนี่เนาะ
บ่เขาปลัดก็บ่ได้ถูกหลายเด้บางอย่างนี่ก็ถูกอัน
อืมอืม
เราซื้อเท่าใดล่ะแล้วเออเราถูก8,000งวดนี่งวดวันที่1บางอย่างนี่
8,000 เออ เราซื้อเบิด
อืม
700นึงนี่แหละเราว่า
อืม
อืม
คนนะ
เทื่อถูกหมื่นนั่นเราเบิดหลายอยู่นั่นเราเบิด1,200เราได้หมื่นนั่น
อืม เราซื้อนำอันนำเลขอื่นหลายกว่า
อืมนั่นแหละ
อืม
บัดนี้อันแม่
ก็ถือคู่งวดเฮ็ดจั่งใดอันอีหลาจังรู้จักว่าเขาถูกเลขดุทางมัน
อีแมงมานั่น
นี่นะถามเรานี่นะว่า
โอ้
ยาย
จังได
ก็มีแต่คุ้มนั้นแหละถูก
อัน อืม
บอก
คุ้มอื่นก็บ่
ยายอันเฒ่านั่น
อืม
เออ
ซื้อเบิด200บาทเนาะเราได้ 20,000เนาะงวดก่อนนั่นอืม
อืม เออ
บอก
งวดนี้ก็ได้ผู้ละหมื่นหมื่นละ 8,000
อืม
อื
เขาถูกเรื่อยมีแต่
ม
อืม
คุ้มนั้นแหละถูกซุ้มอื่นก็บ่ถูก
บอก
อืม
อืม
จักเขาดวงดีกันจังใด
ถือกันยิบ
บ่แล้วเฮ
จัง
ยิบยิบย่อยๆคือเขา
าก็เสิร์ฟๆถามเขาเบิ่งแหน่เขามาแต่ไส
อืม
คืออันคือเฮาถือ
นั่นนะ
เขาก็บอกแท้ดอก
นี่แหละเนาะ บอกแต่บอกคนเนาะ
เออยายหังบ่ซื้อยายหังบ่ซื้อ
เขาก็บอกแต่ว่าแม่นเขาบ่บอกเนาะบัดไปซิมน้ำเขาซะเอามีเงิน
เออ เขาก็บอก
แฮ่งบอกแฮ่งได้บุญนะแฮ่งถือน้ำเดียวหลายๆ
5บาท 10 บาทก็ไปซื้อ
แม่นหั่นแหล้ว
คน
จัง
เออ
เนาะ
ซี่นะบ่แม่นว่าสินั่นเด้
แม่นเออ
จ้า
ลูก
จ้า
เอาข่อยมีอยู่เงิน5บาท10บาทก็ไปซื้อน้ำเขาจังซี่นะ
อืม
หายก็แม่นล่ะเอ้าเธอได้โชคได้ลาภก็อย่าลืมบอกเบิ่งลูกหลานเฮ็ดผมให้งาม
งาม
สวยงามแท้
อืม
อันนะ
คุณแม่เพิ่นแฮงบ่เฒ่า
โอ้ยหยิกดีอยู่ได้นึกว่าสิบ่หยิกเบิ่งแน่หล่อนเด้งดึงเด้งดึงเลย
อืม อืม นั่นนะ
อันนะดึงดึงดึงแท้
คันแห้งเออ
เนาะ
อันซื้อยาซื้อน้ำยามาสโลมจังเป็นเกี่ยวประจำคุณแม่
ผมทำนั้น ค่ะ
มียาหยังในลูกอันยาสโลมผม
เห็น
อย่าลืมอย่าลืมฮอดมือโทรมาหาลูกหลาน
อืม แม่นหั่น
ติ้งติ้งติ้งตังมาสิ
อัน เห็นอันตะยายพวงแก้วเนาะ
อืม
ว่าจะได้
เราตัดผมดัดผมนี่ตลอดได้ยายพวงแก้วเนาะ
เอออืม
เราสิดัดตลอด
แต่ว่าอัน
จ้ะ
มันต้องมีน้ำยาสโลมแม่นอยู่บ่ตัง
ค่ะ หาเงินหาเงินถอนนะมีเงินถอนอยู่บ่เนาะ
ไหวเอาเงินนำแม่โอ้ยลูกเอ้ย
ไปเอานำตัวเนาะค่ะ
แม่นคันแม่นได้อันของคุณแม่นี่250ของแม่ก็150นี่ซุมกันนี่ก็ได้ตื้มกันเนาะ
โอ้ย
อยากได้อยู่โนได้นะมันไปสิแยกหลายลบ
แม่นนั่นแหล้วลูก
ลืมซื้อน้ำยา
อัน ฉันแม่นมาครบ4คนมื้อนี้ว่าเมื่อเป่าเนาะ
อืมอืม
มาบนอันต้องโทรนัดโทรได้เจตังนะบ่ค่อย
เออ มันบ่อัน
มีธุระอุบาทอุบาย
อืม อืม
มันบ่ดนเด้อันลูกอันนี้บ่ว่าดัดเขาเดียวนึงเนาะมันก็บ่ดนนะ
ช่วงนี้นะ ฟัง ไปหานำเรื่องราวฮันนี่ให้แฟนคลับฟัง
โอ้
มีเพจแฟนคลับก็ติดตามว่ามื้อนี้เจตังไปหยังน้อ
อ
ก็ได้
ื
ไปหยัง
เงินอยู่บ่
ม
น้อ
หั่นนี่
กะได้แต่ค่าน้ำมันนิดน้อยยังพอได้เงินหลายดอกคุณยาย
อืม
อืมอืม
พ่อแต่เฮ็ดเล่นเฮ็ดโห
อืมอืมโอ้ยลูกเอ้ยกันนบบ่ฮอด
จ้า
ไหวฮอดนบโอ
เดี๋ยวสิพาอัน้
ยให้ร่ำร่ำรวยๆกว่าเก่า
เดี๋ยวสิพาอันพี่น้องป้านุช
จ้า
เด้อลูกเอ
มาอีกคน้หนึ่ง
ยให้ถึกเลขเด้อ
จ้า ให้หนูทึกเลขบอก
เออ
อย่าลืมบอกหนูเด้อ
แห้งอยากซื้อเลข
อย่าลืมบอกหนูเด้อ เด้อเด้อเด้อเดี๋ยวถ้าได้งวด
ให้ได้เลขดีก็นอนได้เขาอลัดทำเขาอลัดเนาะเขาจะซื้อหลายแล้วได้แล้วบัดสิว่าคุณแม่ตัวโอ
บ่ได้ว่าหล่ะฟัง
้ย ตัวให้เบิดเงินสิว่าแล้ว
ได้ยินบ่เธอใดกะอันเอ็ดโทรมาบอกหน่อยเด้อ
อืม
ลูกหลานก็บ่เอาหลายดอกเล่นหัว
อืม
ซื่นๆซื่อๆนี่ล่ะ
อืม ซื้อดำร้อย 200 ดำสี่ซ่า50มันจะไปซื้อหลายดิ
โอ้ย เล่นจัก5 บาท 10 บาทนี่ล่ะ
ตะบานบาพอนังแสงเพิ่นเล่นเลข
อืม
เพิ่นเล่นเลขเล่นเลขดีอยู่
เนาะค่ะเนาะ
เออ
จักเราซื้อบ่ซื้อ
อย่าลืมอย่าลืมงวดสิมานี่แหละเนาะ สิรอฟังข่าวเด้อ
เออ เออ
เอารอ
ขัดบอกให้แม่บุญโทรมาจักให้ไว
เนาะ
โทรมานี่นะ
เดี๋ยวเขาสิมาเฮ็ดผมนั้นอย่าลืมเด้อ
เออ เออเออเออโทรมา
โทรมาบอกลูกหลานซะก่อนเด้
เออ
เธอบ่อยู่เหินผัดตังอยู่ไสเพราะว่าตังผัดพูนขี่รถไปมองนั้นมองนี้
อืม อ
เมื่ออังมืออีแม่เปิดผ้าประตูไว้คอยว่าฮ้อยอย่าฟ้าวเปิดคนบ่อยู่เพราะว่าคนสิไหลหลุดๆเข้ามานะแม่คุณ
ืม
เออ
ยาย
อืมอืม
แม่น
เอาตัวเปิดเฮ็ดหยังกันบ่อยู่เหินข่อยว่า
อืม
เออ
คันกันอยู่เหินน่ะกันเฮ็ดผมได้อันนี้กันเพราะบ่อยู่เหินน่ะแม่คุณยาย
อัน
อืมอืม
คันกันบ่อยู่เหิน
สิให้อันแม่บุญ โทรมาแต่เช้าเลยเนาะ
อืมคัน
คันมื้อใดเฮาสิ
จ้ะ
ได้เลข
มาต้องโทรมาเช็กแต่เช้าเลยว่าเออสิอยู่อยู่ดอกมื้อนี้
ช่วงใดสิได้อันตัวเลข
ห้อยก็ช่วง
มือใดอย่
เดี๋ยวนี้ก็
มือออกพุ่นเด้
าเอามือให้มือออกมันก็ซื้อบ่ทัน
วันที่
โทรไปแล้วเขาว่ามือออกบ่ได้เขาซื้อนะซุมเขาถูก
10 เออวันที่ 16ได้เลขออกมานี่เนาะ
เขาบ่ได้ เออเขาบ่ได้ซื้อไว้แต่เนิ่นๆได้ตังค์เอ้ย
เอ้าสร้างว่ามันก็บ่เป็นเนาะ
เลขเออถือมือออกเลย
บ่ นี่เขาเจ้าสิโทรมาช่วงนี้นะนาง
เลขมาน่ะ ช่วงยามมื้อเช้าแล้วก็
อืม
ช่วง
ซื้อ
3โมงนี่แหละ3โมงกว่าๆนี่แหละ
อืม
โอ
เขาเจ้าสิโทรมาแล้วก็ซื้อเขาเจ้าก็ซื้อเลยเด้
้ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องลงบ่ทันแล้วพี่น้องอยากรู้จัก
เขาเจ้าสิอัน
เรื่องโชคลาภ
นั่นเลยเด้
เอามาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังบ่ทันแล้วลง YouTube
อืม
สิบ่แม่นว่าสิอัน
เฮาเอามาเล่า เออ
ได้มาแต่หลายมื้อเด้
บ่ได้หลายมื้อเด้
บ่
อืม
ช่วง2 โมงอย่างไว2โมง3
อืม
อืม
โมงนี่บ่ว่านั่นเขาเจ้าก็ไปซื้อแล้วเด้นี่
อืม
เนาะ
อืม
เขาเจ้าก็ซื้อเลย
หวยใต้ดินเด้เขาหลอกขายยาวๆนะ
อืม
บ่
อืม
มันเป็นหวยใต้ดินนี่แหละนาง
เอาตามนั้นลักษณะสิรอคอยเนาะค่ะเนาะ
อืม
ฉะนั้น